สวัสดีครับพี่น้องครับผมมื้อนี้นะครับผมกะ เป็นมื้อของการซ้อมนะครับผมบนเวทีของสาวน้อยเพชรบ้านแพงในการลำเลียงนะครับผม ตอนนี้ก็ เป็นการซ้อมบนเวทีนะครับผมเพราะว่าเมื่อคืนนี้ก็ ซ้อมลั่นนะครับผมกับดนตรีสดแล้วนะครับผมบอกเลยว่าสคริปต์ปีนี้คือสุดยอดแท้พี่น้องจังได๋นะครับผมฝาก ซื้อบัตรจองตั๋วด้วยกันแล้วกันนะครับเดี๋ยวบักหลาสิพาพี่น้องเข้ามาเบิ่งเด้อ นอนนะครับผมตอนนี้ก็ซ้อมลำอยู่นะครับ
มาหอมกันยังไงฮะ
นะครับผม ทีนี้ขออุบ อุบฉากไว้ก่อนนะครับผมมาเป็นจังไหนเนาะ สวัสดีน้องมะนาวครับ
ไม่หอมหอมใจเย็น
เฮ้ยข้างล่างเนี่ยบอ
ไม่เห็นฉากไง อะไร
เราไปเพิ่มแสงสวัสดีน้องมะนาวด้วยนะครับผม
เนี่ย
เราไปเพิ่มแสงเอา
แลดำจัง
เราไปเพิ่มแสงให้
ฮะ หอม
วันนี้ตื่นเก้าโมง
หอมทุกทีเนี่ยนะ
ซ้อมรำพี่น้อง
เอาขึ้นมาข้อแข็งมันแล้ว
สภาพแต่ละคนนะครับ
โอ๊ย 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 แต่เข้าดีๆวะ ก็สร้างแท้
สภาพแต่ละคนตอนนี้คือแบบ เออ
พี่น้องเอ้ยพักกันที่หนึ่งว่าสามสิบกุมภา
ตอนนี้แต่ละคนนะครับผมกัดตื่นขึ้นมายามเช้าเนาะพี่น้อง
ไม่มีอยู่จริง
อันนี้แปลซิวไว้นะครับว่าซิวเกิดมากเลยนอน
หลักซ้ำตัวคนนามาสิยากหาดักมันยัง
อย่ามาหาหอมเอาเด้อ
มันผสมเวียงวังจังคือนอ
กินข้าวแล้วยัง
ดังเลยบวมเลยเนาะ
พี่บา ให้ต้องดินกับป่าหงกับกาดอกคนเผา ปันเอาเด้อ ปันเอาเด้อหมู่เจ้าเพียงคำเบา
ตอนนี้แต่ละคนยังยังไม่ได้กินข้าวเลยนะครับเนี่ย
บ่ใส่ใจ
ตอนนี้ทุกคนศิลปินทุกคนยังไม่ได้กินข้าวนะครับผมตื่นแล้วอาบน้ำล้างหน้าแล้วก็ออกมาซ้อมเลยนะครับเพราะว่าวันนี้เป็นคิวที่ว่าซ้อม
โอ้ยน้อ คนโอ้ ยโอ้ ย ละนะ
เริ่มเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆนะครับเป็น feel แบบเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ นะครับวันนี้ก็ซ้อมเช้าบ่าย
ไป
พี่น้องเอ๋ยเอาไปดีก็ถอยก่อนฝ่ายมงคล
แล้วก็เย็น นะครับผมสามเวลาเลยนะครับผมมื้อแรกนี่ก็
ยังมีเฮาสับสนได้ค่อยติดตามเรื่องบัดนี้หักบัดเตียงทั้งเมืองหยักใหญ่ยักพระลาดกับลูกสาวสิได้ไขข้อต่อนิทาน
เป็นการซ้อมรับ
ยักพระลาดรับบทโดยพระเอกตันอัธพล
ของเรานะครับ
แม่ปทุมมาเมียหักของพระลาดรับบทโดยอ่อนอัชลามนม้วนได้ได้ผู้ขา
พี่น้องกำลังซ้อมรำกันครับ ครับบรรยากาศก็เป็นจั่งซี้นะครับผมยามมื้อเช้านะครับผมก็ทางหลังนะครับผมก็ อ่าป๊านะครับผมป๊าอำนาจก็กำลังเฮ็ดฉากอยู่นะครับผมกำลังทำฉาก
และอยู่ในโลกใบนี้บ่มีแต่ คน
และอยู่ในโลกมื้อนี้บ่มีแต่ดอกเมืองคน <laughs>
มีหลายฟ้าเปิดอยู่
และคือแม่อันเป็นทุนดินแด
สวัสดีพระเอกโอมครับ เป็นจั่งใดมื้อนี้กินข้าวมาไป
มื้อนี้บ่ได้กินข้าว
เขาพระราช
<laughs> ตื่นเช้าหลายพี่น้อง
ตื่นสาย
มาสมุทร
อาบน้ำก็บ่ทันครับเมื่อกี้ผมก็อาบน้ำแล้วฟ้าวลงมาเลยนะครับเพราะว่ามื้อนี้ซ้อมหนักกว่าเก่าเนาะวันนี้ซ้อมเทิงเช้าแล้วก็บ่ายแล้วก็แลง
มหาสมุทรในล้นคนว่าพอ
แลงนี่ก็สิดึกเลยเ
ว่า
เข้ม
นาะ
พัน
ข้นเรื่อยๆครับพี่น้อง
แม่นครับ แต่ว่าเรานี่ก็สิเริ่มเป็นหมีแพนด้าได้จักหน่อย
จอมยักษ์อยู่ทางเมือง
เออเมื่อคืนนี่ก็เมื่อเมื่อคืนนี่ก็ตีหนึ่งกับตีสองแม่นครับ
มีคนมาล็อกเขาจับมันกิน
เนาะ ตีหนึ่งกับตีสองพี่น้องซ้อมเต้นนะครับ
เสีย
ตื่นเช้าบัดนี้
น้อย
นอนดึกแล้วก็ตื่นเช้าครับ
พวกคนสัตว์
มื้อนี้เป็น
ก็ ลอย
ได้ยินว่าได้
ล
ได้ลั่นอันนี้หรือเปล่าได้ซ้อมซ้อมก่อนเต้ยหรือเปล่าครับ
อย แม่น
แม่นครับ
แม่นบ่ซ้อมก่อนเต้ย
บ่ดี
เขาสิคัดก่อนเติมมาให้
มาเบิ่งว่าปีนี้พระเอกผมสิเต้ยก่อนหยังพี่น้องเด้อ
ติดตามครับพี่น้อง
ส่งจักเพลง หาเพลงป๊าดโธ่สิว่าเต้ยจะว่าสวัสดีว่าหาเพลง
ให้ให้ให้เพิ่นเลือกเอา
พระราชยักษ์เขาอาศัยอยู่ฝั่งมหาสมุทร
เออ แล้วปีนี้อั่นแต่ละคนก็ส่งก่อนเต้ยไปนะครับผมก็สิได้มาซ้อม
ทางดินแดนเมืองมนุษย์นั่นมหาสมุทรที่
หลังจากซ้อมนี้แล้วก็ประมาณประมาณช่วงช่วงบ่ายนะครับผมก็สิได้มา
กินปูปลาอยู่ทางนี้บ่มีคนเที่ยวท้อ ให้ลงมาหอดหมองรับรองได้ว่าบ่ยัง
ลองซ้อมก่อนเต้ยเจ้าของเบิ่งเนาะนะครับผม
อันตัวเรานี่คือยักษ์พระราช
ก็บอกเลยว่า ก่อนเต้ยบางก่อนก็ยังยังเว้าบ่ทันได้นะครับ
ตั้งถิ่นฐานเรียบร้อยอยู่ฝั่งมหาสมุทรที่นี่
ก็แล้วแต่ว่าสิได้ก่อนใดนะครับผมส่งไปแล้วก็แล้วแต่ว่าสิได้ก่อนใด
จับสัตว์หน่อยๆกินเป็นอาหาร
แต่ว่านอกจากนั้นชุดผมยังบ่แล้วเลยนะครับผม
แต่ว่าโดนๆนานๆสิมีพวกมนุษย์
ชุดแล้วแล้วบ่พระเอกผม
อะไรนะครับ
หลงเข้ามาทางนี้พ่อไอ้มาจับกินเป็นอาหารอัน
ชุดแล้วแล้วบ่เตรียมชุดแล้วแล้วบ่
เนี่ยรุดอันบ่รุดแน่ก็
โอฬาร
<laughs>
ทยอยเย็บไปเรื่อยครับ
ยังดีที่ผู้นี้ได้เย็บแล้ว ผมนี่เลาะออกเบิดบ่ได้เย็บอยู่ครับผมแล้วบ่มีเวลา <laughs> ว่าสิเข้าไปหาซื้อเองมาเย็บอยู่นะครับ
นี่ก็คือปทุมมา
<laughs> เอา
ชายาหักของเรา
เอา ไปต่อครับ
ส่วนนี้ก็คือ ใส่จีวรและจันสุดา
สวัสดีพระเอกโอมนะครับเอ้ยพระเอกลบนะครับผม
บุตรธิดา
คร
เป็นั
บ
ทั้งสองคนของเรา
ไงครับพระเอกลบครับ
มาซ้อมแต่เช้า
เสนามาทั้งหลายเอ้ย
ตื่นไป
ทันได้ตื่นเบลอเบลออยู่
<laughs>
ซึมซึมเบลอเบลอ
ซึมซึมมาเบอ
มือเสานี้
แต่ละคนนะครับสภาพยามมื้อเช้า
นอนบ่พอพร้อม
เมื่อคืนตีหนึ่งเป็นจั่งใดเมื่อยบ่
ตีหนึ่ง ได้นอนก็ตี
เต้นเต้นจักเพลงก่อนเมื่อคืนนี้
โอ้ หลาย
พี่น้องอั่นผมมันอาจสิถือลงแหน่จักหน่อยนะเพราะว่า เดี๋ยวมันจะเป็น
เห็นฉาก
มันฉากหลังเนาะพี่น้องนะครับผมก็
แต่ว่าฉากหลังที่มันจะครบ
ก็แหน่จักหน่อยนะครับผมเดี๋ยวสิอุบอิบไว้นะครับผม เพราะว่า
มือเสานี้
เป็นเป็นคำสั่งมาจากผู้บริหารนะครับว่าเวลาถ่ายคลิปอย่าอย่าสะฟ้าวเห็นปานใดนะครับผม
เราได้สร้างให้พวกเจ้าทั้งสองตัว ห้องเสนามาทั้งหลาย ไปจับสัตว์ใหญ่หน่อยใหญ่มากินเป็นอาหาร
ก็ พี่น้องเราก็อีแม่เราก็อุตส่าห์เบิ่งเอารายนี้ก็แล้วกันเนาะ
พวกเจ้า จัดการเรียบร้อยดีแล้วเหรอ
นะครับ
ละส่ำตัวคนหน้าม้า
ทางนี้ก็ เออ
สิโทษว่าดอกแนวใด
ความถึงว่ากินพระเกียรติถวายบังคมพระเจ้าค่ะ
อิหยังต่อ
ตามที่พระองค์ได้มอบหมายหน้าที่ผู้หาไปหาจับเป็ดสัตว์หน่อยมือนี้จับเป็ดเป็นเพลพระองค์ประมาณนั้นพระเจ้าค่ะ
สุด สุดได้แล้วบ่สุดแล้วแล้วบ่
แล้วได้ยังไงล่ะฮึ แต่ว่าผู้ขาได้สิ่งหนึ่งมาให้พระองค์พระเจ้าค่ะ
อันนี้บ่ได้แล้วคือกัน
นั่นก็คือเพียงกับยาพระเจ้าค่ะพระองค์เฮ้ยฟังไว้
เรื่องบ่จักสุด มี สุดเดียวบ่ แม่ชุดเพชรปีนี้จะ
นี่พวกเจ้า เห็นเราเป็นผู้ยังไงกันเหรอ
ใส่กี่ชุดอ่ะ
พ่อแม่พระเจ้าค่ะ
สองชุด
พระเจ้าค่ะพ่อแม่พ่อแม่พ่อแม่พระเจ้าค่ะบอกว่าผู้เดียวเลยพระเจ้าค่ะบอกว่าผู้เดียว
เอาละ ว่าพวกเจ้านี่เป็นภาษาเสีย
โอเคครับพี่น้องเดี๋ยวเรามาบอกจากมวลมวลกันเนาะนะครับผมมา
เฮ้ย
สิพาไปนะครับ
น้องพี่เอ้ย นี่ก็เป็นเวลาหลายฟ้าหลายปีแล้ว
สวัสดีนางเอกเบียร์พี่พานันนะฮะ
ที่พี่บ่ได้ไปเยี่ยมยามทางทางทะลุไกลมาที่ท่านเมืองไกล
โอ้ยพาพี่ดีกว่า
ไอ้บ่คือแหลกแท้ถ่ายน้องก็ถ่ายขาวๆ
พี่ว่า ที่พ่อที่
เดี๋ยว
เลย
น้อง
น้องบ่บ่ขี้หายมานั่น
เดี๋ยวสิไป
ไปเยี่ยมยามทางทางทะลุไกลมากันเด้อน้องจะไปรับผีบ่
เดี๋ยวสิไปเพิ่มแสงให้ เป็นจังไหนเมื่อคืนนี่เมื่อยบ่เหงาบ่
อุ้ยเหงา เหงาบักคักอ้าย
เออ
มันเมื่อยแหมแล้วมันนอนบ่หลับเนาะแล้วเป็นคนติดโทรศัพท์ต้องเล่นโทรศัพท์ก่อนนอน
แม่น เมื่อคืนนี่ซ้อมมาแล้วก็ก็สินอนได้ก็เลยโทรศัพท์พวกเรา
จริงแล้ววันนี้มันเตือนที่สุด
แม่น
มันเร่งอยู่เด้ ปกติเฮากันหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองข่อยเมื่อยนับ
เออ เอาสปอยสปอยจังหน่อยเนี่ยเมื่อคืนนี่เราซ้อมกับดนตรีสดไปนี่
ม่วนอยู่
ม่วนบ่
แต่ว่ามันทีเดียวเฮานี่ล่ะเฮาหายใจบ่ทัน
<laughs> บอกเลยว่าดนตรีพันคูณพันครับผมพี่น้องครับผม
แม่นค่ะ
พันคูณพันนักร้องเนี่ย
ซับขาหลอกล่ะค่ะเขาซับผู้ไทยเขาซับขาหลอกค่ะ
<laughs>
ซับบ่ถือน้ำหมูจักเทื่อ
เออ
เพิ่นว่าหยังกันนี่ มันอยากนอนแม่แล้วมันเต้นบ่ถือหมู่ง่วงคัก
แม่น
แต่ก็สู้ได้มันบ่ถือกระซังมันเทื่อ
เออ <laughs> เอาล่ะปีนี้นางเอกเบียร์บอกเลยพี่น้องเอ้ยถ้ามาเบิ่งหน้าเวทีเอาโลด
นั่นล่ะพี่น้อง
ข้อยสิบอกว่า
เรียกตัวคนมาเบิ่งข้อยนะอ้าย
<laughs> บ่บ่ได้ตั๋วอีหลี
<laughs> สิตัวข้อยได้บ่
บ่ได้ตั๋วครับเอาซะว่าพี่น้องอันนี้คือบ่ได้เว้านะครับผมคือ นางเอกเบียร์นี่เต้นจนว่าผมเต้นไปนำบ่เป็นครับผมโชว์นี่ผมบอกเลย นางเอกเบียร์สิเต้นใส่เต็มบ่ได้พี่น้องจนว่าผมเบลอแบบฮะ
ตื่นมาตื่น
อันนี้
ลูกพ่อ
อันนี้ซ้อมมาเนาะเบียร์นี่คือใส่เต็มเลยเลยบอกเลยว่าว่าวันที่ยี่สิบเอ็ด
อันนี้สอง
พ่อกับแม่
กันยายนนี้
จะบอกพี่ว่ามีอะไรให้ตื่นเต้นอีกเยอะแยะ
ที่เดินทางไปเยี่ยม
แม่นครับ
เพราะว่าแต่ละงานมันก็ไม่เหมือนกัน
ทะลุไกลมาถึงเมืองไกลนะ
บ่
เพราะฉะนั้นแล้วพ่อขอสั่งให้พวกเจ้าทั้งสองคนอยู่เฝ้า
ตื่นตื่นเต้นนี่เพราะว่าอย่างนี้ ลงลงบล็อกเจ้าของแหมแต่ละคนนะ
แม่น
เมืองมาของเฮา
ลงบอกเจ้าของแล้วก็ดึงไอายมาไอายก็
ให้ดีนะลูกเด้อ
เออ
ไอายก็ควักเข้าเพราะว่าพี่ละเข้ากับควักไงอยู่ตั้งเรื่องอะไอายควักเข้าเด้
เออ เออ
ไอายควักลงมาทางร้านลูกควักไอายอยู่ไอายเข้าจังไหนเข้าลงจังไหนนี่เฮ้อจังสิอยู่
เศร้าตากันอยู่พี่น้องมาเบิ่งว่ายี่สิบเอ็ดนี่ นางเอกเบียร์กับโบนี่ผู้ใดสิลงบล็อกกันกัน
เดี๋ยวนักร้องจะ จะจะจกตาให้ดู
เออสิจกตายดูเนาะ นะครับผมเอาถือว่ายี่สิบเอ็ดนี่ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจให้ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับผมฝากซื้อบัตรจองตั๋วนะครับผมปีนี้บัตร
หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาท
หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทและที่สำคัญครับผม เป็นการเปิดวงร่วมกับค่ายโตเกียวมิวสิกของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนาะบอกเลยว่า น่าติดตามครับอลังการแน่นอน
เขาก็ตื่นเต้นไปนำเด้
แมน แมนครับผม
เพราะเขาก็ติดตามเพื่อนคือกันเนาะ
ครับ เอาสวัสดีเอาสวัสดีไว้คลิปนี้สวัสดีก่อนพี่น้องครับผมเดี๋ยวขอตัวไปซ้อมร่ำกันละกันครับผมสวัสดี พ่อแม่เฮาทุกคนครับสวัสดีครับ